สวัสดีค่ะ สวัสดีวันปิดฤดูกาลนะคะ ตอนนี้น้องฟ้ามาดูสถานที่นะคะ ว่าตอนนี้เวทีเฮาประมาณ
แล้วแล้วเหลือแต่ยกไฟ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเหลืออีกห้าเปอร์เซ็นต์กันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเต็นท์เราว่าเราสิได้รู้หม้องว่าเต็นท์เราอยู่ตรงไหน เราต้องย่างไปทางใดมาขึ้นร้าน
แม่นเกือบนี่ต้องสมาใส่น่ะทั้งหานเลยเด้เพราะว่ามันไปขี้ดินทรายลมบีบแล้วเนี่ยนี่
แม่น มันหล่มมัน
แต่ยางซ้ำนี่ก็ลมแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> เป็นดินทรายฝนตกลม เป็นลมลมจักหน่อย ยางดีๆเด้อนั่น
ตอนนี้มันเหนียวเหนียวอุ้ย
เอ้าก็ว่ามายางทั้งหญ้าพี่เนาะ
มันเหนียวอุ้ยเต้นผู้ใดอยู่นี่
ต้องใส่บึดละ ฮะ
นี่ล่ะลุยน้ำแท้
แม่นี่ลุยน้ำมาอีกแล้วจอง มาไป
เบิ่งเต้นล่ะแน่
ยางดูอ้อมได้บ่นี่
อ้อมไปไส
บ่ยามมันยางอ้อมไปทางพุ่นได้บ่
แม่ทะละ ฟัง
โอ้จืดนะลุยนะ พี่มาทางพี่
หนึ่งสอง
<laughs> ฝนตกมันจะลอยบ่
บ่
ว่าสวัสดีค่ะ
พ่อเด้อค่ะ
<laughs>
พ่อดิ
สวัสดีค่ะ
เอาเต้มาเต้นเอื้อยอยู่ตรงไหน
มานี่ก็เจ้าแคนเซิลงานฝนตก
เต้นเอื้อยอยู่ตรงไหนอะพ่อ
น้ำท่วม ฮะ
อันนี้เต้นเอื้อยหรือเต้น
เป็นไผ
อันนี้เต้นให้ผู้ใดอยู่ไหน
บ่รู้
พอมาหยัง
เอาของเอาของมากางเต็นท์ให้อุ้งอิง
ใช้เต้นเราอยู่ไส
เต็นท์เต็นท์ใหญ่นั่นเต็นท์ใหญ่
เอ็ดอยู่เต็นไง
ฮะ เอาเต็นท์มาลงอุ้งอิง ขนของเอาเต็นท์มาลงให้อุ้งอิง
กินอีหยังอ่ะ พ่ออย่ากินงัวเด้องัวมันเป็นโรค อีหลี
ห้ามกินดิบกินได้ห้ามกินดิบ
ห้ามกินดิบเด้อ
แม่น้องฟ้า เจ้าสิย่างอ้อมไปพุ่นแล้วน่ะฟ้า ย่ำยางย่างอ้อมไปพุ่นมันต้องมาจืดมาได้เขาแต่ขึ้นทั้งนั้นอยู่น่ะ ลุยนี่ลุยน้ำเลยเนี่ย <laughs> น้ำมันเป็นห้อยอัน น้ำเป็นห้อยอัน รถ
กินได้เลย ง่วงดูดิ
ฮะ
แต่ใจกบไม่ให้กินเอาเอง
เต้
โอ้ย มัน
แต่กินกบ
โอ้ย
<laughs>
แม่เราก็อยากย่าง
มีปลากับมี กินบ่พ้นปลา
บ่
พ้นปลา มาดูได้บ้างขึ้น
มือแรงมือแรง
จะไปทำอะไร มันก็ไปแลกเงินมา
กินคนก็ กินคนก็ไปหาปลาไข่
พ่อขอตังค์ ตึงมาเลยนะ
ว่า
เมื่อไรปิดบ้องลูกสาวตัว ลูกสาวว่า
ตอนนี้พ่อก็ขาดแค่นี้กัน
แม่อีกสองหมื่นแปดแสน
สองหมื่นแปดแสน
ว่าตึงมาได้คะแนนสองหมื่น
พอพอสองไหวกับว่ามีหอดตีตัวลูกเอ้ย
ไอ้ไอ้ควายไอ้ควายควายเพื่อนกับแม่เพื่อนได้กัน เพื่อนที่ว่า
เออ
นี่นี่ยังไม่รับปาก
มึงไอ้บอย
ไอ้ควายเขาได้
มึงเต้นไอ้บอย
เขาให้เดี๋ยวให้เยอะนี่หลายเยอะ
เขาได้
เขาควายเพื่อนแม่เพื่อน
โอ้
มาแม่แม่ไปเลยเลย
ไป
มีเรื่องกุลาตั้งสิ ออกมากวนไหม
จ้ามื้อแลง
มันโอ้ยว่าออก
นี่ก็ไปหาเฮ็ด <coughs> หยังก็คือกันแหละโอ้ย เอาก็ไปจังซั่น
อุ้ย เว้ย
เหมือนตะเลือดตล้ำนะมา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 สิจับ ก็สั่งก็จับเสาไปพร้อม โอ้ยน้องฟ้าพาแม่ย่างแนวใดบุเว้ย แม่ <laughs> ผมก็สิไปล้างไสนี่ <laughs>
เอาเอาเกือบขึ้นรถแล้วแม่
เอ้าบ่ขึ้นสิเฮ็ดจั่งถอดเกิบขึ้นรถแต่ พากันถอดเกิบขึ้นรถแต่
แม่เบิ่งนะ
ข้างหลังจะจืดจักหน่อยเด้อค่ะแต่ข้างหน้าขี้ดินแข็งอยู่ โอ้ยเนาะแล้วสิมื่นล้ม
โอ้ย
มันเป็นขี้มันเป็นขี้ดินมันเป็นทรายมาเลยนั่นแม่ ขออนุญาตเด้อค่ะถ่ายให้เบิ่งว่ามัน ขี้ตม <laughs> ขี้ตมติด <laughs> ขี้ตมขี้เถิบหนักว่ามันหยังได้เนี่ยหนักตม
นักเกิน แม่เราว่าเราถ้าเราซื้อเกือบบูทแน่ เราใช้อีพอพาไป
สบู่เลยบ่
ซื้อ ซื้อเกือบบูท เฮ้ย
นี่นะคะเอ๊ะ
เป็นเอื้อยอุ้งอิง
เต้นใหญ่เห็นบ่นั่นล่ะกันฝน
เราจะไปซื้อเกือบบูทนะคะ
อันนี้นี่ย่างไปนี่มันจะปัญญา จะไปลุยขี้ตมปานนั้น
ย่างใส่
นี่แหม่สอดไปนี่รถเฮานี่ทั้งหลังเลย โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ พากันลุยแต่ขี้ตมไปเดี๋ยวไปตูดใส่หญ้าออกปะเนี่ย ไปตูดใส่หญ้าออก
นักเกิดว่าแม่
แม่ก็นักแล้วแม่สิตูดกันเนี่ย
อะเราหูเลยว่าเป็นผู้ใด
เต้นยักษ์
เป็นไง
เต้นยักษ์อยู่พี่ อื้อ ล่างใส่เนี่ย นี่ค่ะ ประมาณนี้ หน้างานประมาณนี้นะคะ
รถให้อยี่ใส่
ฮะ
รถให้อยี่ใส่
คุณเด้ข้างหลังรถนั่น ข้างรถอัน นั่น <laughs> พูดขี้ต้มโอ้นั่นแม่พุ่นมาเห็นข้างล่างแล้วไป ไปล่างมันไม่ปูนเขาจะสิขึ้นรถได้
ทุกคน
ทุกคนและทุกคน ว่าจะยางแห้งมันดีสักสูงมาแล้วนั่น พุ่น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 ไปโทษนั่น ป้า
อะ เนี่ย
พุ่นปลาหัน
ไม่ใช่ไปเลย อ่ะ
อีหยัง
ให้
ใส่ปลาล่าง โอ้ยเนาะ
นี่นะคะ สถานที่ เอ่อ ใส่เกือบบูทมาด้วยค่ะพี่น้อง เฮ้ยล่ะ นักเกือบ เบิ่งอีแม่ แม่อยากเล่นน้ำติ ระวังตะลืดลงนั่นเด้อ คืนนี้นะคะแค่ อุ๊ยก็แต่คีวัน คืนนี้นะคะแขกรับเชิญ โตเกียวมิวสิกนะคะนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ฟินแลนด์นะคะ แล้วก็มีพี่